เฮ้ย มาแล้วท่านผู้ชมไม่ใช่ตะเพียน เอาละผู้ชม โดนปลาเช็คเหยื่อ อ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ เรากลับมายัง หนองอ้อนะครับบ้านค่ายระยองอีกแล้วนะครับก็ ครั้งที่แล้วนะครับมาเราตกตรงนู้น นะครับตรงโดมเนาะเอาชุดแปดฟุตมานะครับ ตีเบ็ดยังไปเนี่ย เห็นปลาขึ้นน้ำตูมๆนะครับ ผม ก็เลยคิดในใจว่าไม่ใช่ประมาทของที่นี่นะครับวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้มาอยู่จุดนี้เลยนะครับกลางๆเลยเงียบๆนะครับเงียบๆทางก็จะลำบากนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะลำบากตรงนู้นนะเพราะว่าต้องมุดนี่ลงไปนะนี่ครับ นี่ลงไปนะครับ ตรงนั้นจะเป็นปากท่อยื่นลงมาลงง่ายนะงั้นตีเบ็ดง่ายแต่ผมจะมาอยู่นี่เพราะว่าผมจะเฝ้าปลาใหญ่เนาะนะครับต้องที่ลำบากลำบากคนไม่กวนเนาะนะครับก็วันนี้เอาชุด bait casting มานะครับ เจ็ดคันเจ็ดคันเลยเนาะนะครับ เอ็น สิบห้า เอ็น สิบห้า ปอนด์เนาะนะครับชุดสายหน้าวันนี้จะละเอียดหน่อยนะครับ ตะกร้อวิ่ง ตะกัวในนะครับเบ็ดสองตัวทรงจินุเบอร์หนึ่ง พี เบอร์หนึ่งนะครับมาท่านผู้ชมผมอยากก็อันดับแรกนะครับรำปีศาจนะครับที่ต้องใช้นะ ใส่ไปก่อนเลยครับครึ่งถุงว่ายน้ำนะครับวันนี้จะตกแบบแนวแบบ ขนมปังนะครับ ปังสดนะครับ แบบเลย ไปนะครับก็ปังไข่เขียว สะกิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ง่ายๆนะลง นี่พอนะครับ เอาละผู้ชม โดนปลาเช็คเหยื่อ นะครับ สามแอก ไม่มีอะไรผีหลอกหรือเปล่า ตอนนี้มีตัวเข้ามากินเหยื่อแล้ว ที่เหลือก็คือทำไงให้มันติดนะครับไปดูกัน
ปลาเล็ก
ผมรู้แล้วว่าตัวนั้นออกไม่ติดเมื่อเช้านะ วัดปลาเพียนสายใหญ่แน่นอนเนี่ยนี่ท่านผู้ชม โอ้โห อ่ะอรุณสวัสดิ์ยามเย็นๆท่านผู้ชมนะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ วันนี้ทั้งวันหาปลาสวายไม่เจอนะนะครับ เจอแต่ปลาตะเพียนนะครับก็ ถ้าจะมองหมายนี้นะนะครับที่เราตกเนี่ยมีปลากายขึ้นด้วยนะครับ ปลากายไซส์ใหญ่นะรุ่นสองสามโลนะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวลองหาครอบลูกปลาตีดูสักสองสามคันนะนะครับขึ้นบ่อยนะขึ้นบ่อย นะครับคนสวายก็พอมันขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่ยังไม่ กินเบ็ดเนาะนะครับน่าจะตื่นเหยื่อนะครับก็เดี๋ยว เราลองลุ้นกันนะครับว่าจะเจอไหมนะครับนี่บรรยากาศมันเย็นนะก็จะมีน้ำนะวิ่งกันนี่นะ สบายนะครับ ตอนนี้ผมเดินซะเตียนเลยเนี่ย ผมเดินหญ้าเตียนหมดแล้วนะครับ จากรกนะนี่ เดี๋ยวเราเขาหยุดวิ่งเราก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้แหละ นั่งเข้าไปตรงนี้แหละนะครับประมาณนี้เนาะนะครับ มาชมแม่งกินทั้งวันทั้งคืนเลย ตะเพียนเรากินทั้งวันทั้งคืนเลยตะเพียนเราอะ ตัวสวยเลย ตัวสวยตัวสวยสวย ดูดิ ตะเพียนดิ เฮ้ย มาแล้วท่านผู้ชมไม่ใช่ตะเพียน โอ้โห ปรากฏ ปรากฏ โอ้โหข้างนอกกินทุกคนเดี๋ยวข้างนอก ข้างนอกกิน สองคันสองคันแล้วนะ ฮึบ โอ้โหนี่ปรากฏนะเดี๋ยวให้ดูปรากฏเลยว่ากินกัน อยู่ปะ อยู่อยู่ นี่ก็อยู่ ให้ดูปรากฏแล้วนี่กัน อันนี้ผมโหลดเบ็ดลงมาเหลืออินุเบอร์ศูนย์จุดแปดแล้วนะ ครับ ว่าอยากได้ อึ๊บ โอ้โหผู้ชมดูนะ อาจจะได้นะครับโดดโดดเป็นลง มีปรากฏกินด้วย อืม นี่ โอ้โหตัวสวยเลยผู้ชมนี่ โอ้โห ปรากฏ นี่โหลดมา ศูนย์จุดแปด นะนะครับพอตะเพียนเห็นว่าปลายเพียนมันเริ่มเงียบๆนะ ก็เลยเปลี่ยนจาก เป็ดเบอร์ เจ็ดจุดแปดเหลือ ศูนย์จุดแปด พอนะนี่อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยผมสู้ถึงแค่ประมาณ สี่ทุ่มนะครับไม่ไหวน็อกนะ ไอ้ลูกเหยื่อปลากายก็ หาไม่ได้นะนะครับแต่ปลากายรู้สึกว่ามีดิดน้ำอยู่นะ นะครับ ก็ เดี๋ยวเช้านี้นะครับเรามาลุ้นกันต่อนะ คิดว่าน่าจะอยู่ได้อีกสักครึ่งวันนะเหยื่อนะครับก็เดี๋ยว ผมโหลดเบ็ดใส่เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดแปด นี่แหละตกเลยนะครับหาตะเพียน กลับบ้านหน่อยนะครับ ก็เมื่อวานเราใส่เบ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเนาะนะครับมันก็จะกินเช้าหน่อยแต่วันนี้เรา เหยื่อจะหมดแล้วนะครับรีบ ตกให้เหยื่อหมดแล้วก็รีบกลับนะแล้วเรามาลุ้นกันว่า จะเจอ ปลาใหญ่ฟุกมากินไหมนะครับ ไปดูครับผม อ่ะท่านผู้ชมบ่ายโมงครึ่ง ยอดลากลับบ้านครับดูผลงานนะนะครับไม่ไหวนะครับนี่นะครับ สองวันหนึ่งคืนนะนะครับนี่นะ ถือว่าโอเคนะดูปลากดไซส์สวยนะครับเนี่ยของตัวน่าจะมาสองตัวในตัวมั้ย ครับนี่ตัวหนึ่ง นี่นี่ตัวหนึ่งนี่นี่ครับไอหลาดเนี่ยผมอุตส่าห์ เอาอันนี้ตีนะ เอาปลากิมตีไปคันหนึ่งยังเมื่อกี้ผมอีกปลากายปลากายไม่กินไอหลาดกินเฉยนะ เนี่ยแต่เพชรตัวสวยมันสวยเลยนะนี่ ครับโอ้ ก็สำหรับการมาเยือนนะครับ หนองอ้อรอบนี้นะก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าเราตั้งใจมาตกปลาใหญ่นะแต่ก็ยังดีที่ นำปลาเพนยักษ์กลับบ้านแล้วก็ปรากฏนะนะครับก็ ทีนี้ก็ไม่มีแม่ขอฝากเหยื่อรำปีศาจไว้ด้วยนะครับส่วน อี พีหน้าเนี่ย ผมจะพาน้าตกปลา ที่ไหนตกปลาอะไรก็กดติดตามมันด้วยนะครับ ทีนี้ต้องขอตัวจากลาไปก่อนแล้วเจอกันหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย